PEA พร้อมใจร่วมแข่งขันทักษะทางช่าง เพิ่มใหม่ประเภทงานบริการ เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายชันชัยบัณฑิตสวภาค รองผู้ว่าการควบคุมระบบไฟฟ้า PEA เป็นประธานเปิดการแข่งขัน ทักษะการปฏิบัติงาน กิจกรรม คิว ซี หัวข้อร่วม และนวัตกรรมหัวข้อร่วม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนายธงชัยมีนวล ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกปฏิบัติการไฟฟ้าแรงสูง เป็นผู้กล่าวรายงาน PEA จัดให้มีการแข่งขันทักษะทางช่างเป็นประจำทุกปี เพื่อพัฒนาตน พัฒนางาน ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งแต่ละคนแต่ละแผนกฝ่าย ได้รับจากการทำงานจริง พัฒนาจนเกิดเป็นองค์ความรู้ที่พร้อมจะถ่ายทอดแลกเปลี่ยน เพื่อพัฒนา PEA ไปสู่ความเป็นเลิศ การแข่งขันจัดต่อเนื่อง สาม วัน คือระหว่างวันที่ สาม ถึง ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันแรกเป็นการแข่งขันทักษะทางช่าง ส่วนวันต่อมามีการแข่งขันที่เพิ่งเริ่มจัดเป็นครั้งแรกในปีนี้ คือการแข่งขันภาคปฏิบัติเกี่ยวกับการให้บริการ Front Office เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานแต่ละไฟฟ้าเขต เกิดการตื่นตัว พัฒนางานด้านบริการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสำนักงานการไฟฟ้า และเป็นการพัฒนาทักษะการให้บริการผู้ใช้ไฟฟ้าอย่างมืออาชีพ โดยจำลองสำนักงานให้ทีมจากการไฟฟ้าเขตทีมละ ห้า คน แข่งขันให้บริการลูกค้าทีมละ สิบห้า นาที มีคณะกรรมการคอยให้คะแนน หัวข้อการแข่งขันประกอบด้วยการติดตั้งขอมิเตอร์ใหม่ ขอชำระค่ากระแสไฟฟ้า ขอต่อกลับการใช้ไฟ และการตอบข้อร้องเรียน โดยเกณฑ์การแข่งขันเน้นสร้างความประทับใจ และให้บริการที่ดีที่สุดแก่ผู้ใช้ไฟฟ้า
เราต้องการให้ งานบริการของการไฟฟ้าภูมิภาคยกระดับการบริการให้ดีขึ้น ตามมาตรฐานสากลจริงๆใช่ไหม ธุรกิจทุกธุรกิจนะฮะ ถ้าการบริการไม่ดีผลกระทบมาแรงมาก เราจะทำยังไงให้การบริการของเรามีทักษะที่ดี มีมาตรฐานและเหมือนเหมือนกัน ถ้าเรามาแข่งกันก็เหมือนกันเรามาแชร์กัน พอแชร์กันเสร็จแล้ว การถ่ายทำการแข่งขันครั้งนี้มีการถ่ายทำตลอด ตรงไหนดี เราจะเอาเป็นเหมือนกับเป็นคู่มือ ต่อไปนี้หลังจากนี้ไป ทีมที่ได้ชนะอาจจะดีบางอย่างไม่ดีบางอย่างเราจะตัดส่วนที่ดีทั้งหมดมาแล้วก็ให้ทุกไฟฟ้าเห็น พอทุกไฟฟ้าเห็นก็เหมือนกับเป็นแบบอย่าง แบบอย่างว่าต่อจากนี้ไปการบริการทักษะการบริการของการไฟฟ้าจะมีมาตรฐานยกระดับการบริการให้มันใกล้เคียงกันและเหมือนเหมือนกัน นะครับมันทำให้ไฟฟ้าภูมิภาคจะยกระดับการบริการทั้งประเทศขึ้นไปพร้อมๆกัน
ให้ความสว่างไสวด้วยหัวใจประหยัดพลังงาน PEA เป็นผู้นำในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเทคโนโลยี แอล อี ดี โดยเริ่มทยอยเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี โคมไฟกิ่งหลอดทั่วประเทศ ลดภาระการใช้พลังงาน เพื่อสังคมและประเทศชาติ ให้สว่างไสวอย่างยั่งยืน